เปิด 24 ชั่วโมง ตลอดวันไม่มีปิดกับ Workwize
ถ้าทุกคนจะต้องเลือกที่ทำงานดีๆสักหนึ่งที่ ไม่ว่าจะเป็นแบบรายวัน รายเดือน หรือรายปี ทุกคนจะเลือกจากอะไรกันคะ ถ้าเป็นแอนนี่ แอนนี่จะเลือกจากสิ่งอำนวยความสะดวกครบ เดินทางสะดวก และที่สำคัญราคาไม่แรงค่ะ ถ้าทุกคนคิดเหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะ Workwize Service Office และ Co-Working Space ค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคงเราสงสัยกันใช่ไหมคะว่า Workwize คืออะไรและมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้แอนนี่ขออนุญาตพาทุกคนนะคะ มาเจาะลึกกับ service ของ Workwize กันค่ะ
Workwize เป็นที่ทำงานที่มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบออฟฟิศส่วนตัว ห้องประชุมหรือ Co-working Space ก็มีครบ อยู่ใจกลางรัชดาเลย ใกล้กับ MRT ศูนย์วัฒนธรรม ทางออกที่ 4 เดินตรงมาก็เจอกับเดอะสตรีทรัชดาแล้ว ขึ้นมาชั้น 3 ก็ถึงกันที่ Workwize แล้วค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่ Workwize แล้วนะคะ ซึ่ง Workwize นะคะจะมีด้วยกันอยู่ 4 service หลักๆ เลยค่ะ อันแรกก็จะเป็น Co-working Space ห้อง Meeting Room Service Office แล้วก็ Virtual Office ค่ะ เดี๋ยวแอนนี่จะพาทุกคนมาดูกันนะคะ ว่าแต่ละ service ได้อะไรบ้าง เริ่มกันที่ Co-working Space กันก่อนเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการหาที่ทำงานแต่ไม่รู้จะไปที่ไหนดี Co-working Space ของ Workwize คือคำตอบค่ะ เพราะที่นี่เขาเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ มีอินเทอร์เน็ตเร็วแรง มีปลั๊กไฟใช้ฟรีค่ะ และที่สำคัญมีบริการเครื่องดื่มและขนมฟรีไม่อั้นค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการโฟกัสงานมากๆเลย ที่นี่นะคะเขาก็มีที่นั่งให้เลือกเยอะเลยค่ะ บรรยากาศก็เงียบสงบ ใครที่เป็นสายงานฟรีแลนซ์นักเรียนนักศึกษา หรือว่าคนที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศการทำงานเพื่อคิดไอเดียใหม่ๆออกมานะคะ ที่นี่ก็เหมาะมาก โดยราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ชั่วโมงละ 60 บาทค่ะ แต่ถ้าใครใช้ครบ 8 ชั่วโมงนะคะ จะเหลือ 200 บาทเท่านั้น ตกชั่วโมงละ 25 บาทเองค่ะ เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆไปเลย
มากันที่ service ต่อไปค่ะ นั่นก็คือ Meeting Room ไม่ว่าสมาชิกในทีมจะมีกี่คนก็สามารถรองรับสูงสุดถึง 60 ที่นั่ง ไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรมามากมาย เขามีให้พร้อมหมดแล้ว แค่จองล่วงหน้าก็สามารถใช้งานได้เลย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 150 บาทต่อ 1 ชั่วโมงค่ะ
และก็มาถึงกันที่ Service Office นะคะ หรือว่าออฟฟิศให้เช่านั่นเองค่ะ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจสตาร์ทอัพหรือว่าฟรีแลนซ์นะคะ และกำลังมองหาออฟฟิศดีๆ แต่ไม่อยากลงทุนเยอะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ค่ะ เพราะที่นี่เขามีให้ครบจบทุกอย่างแล้ว
และยังได้บริการใช้ห้องประชุม Co-working Space และห้อง Entertainment ถ้าเช่าออฟฟิศกับที่นี่นะคะ เขามีพนักงานที่คอยรับสายเบอร์ส่วนกลางให้ มีตู้ล็อกเกอร์สำหรับใส่ของให้อีกด้วยค่ะ แถมราคาที่จ่ายก็รวมค่าน้ำ ค่าไฟ และค่าอินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยแล้ว งบไม่บานปลายแน่นอน ราคาเริ่มต้น 2 ที่นั่งเพียง 15,000 บาทต่อเดือน
และบริการสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ Virtual Office ค่ะ เหมาะกับคนที่ยังไม่ต้องการเช่าออฟฟิศแบบจริงจัง แต่ต้องการใช้ที่อยู่เพื่อจดทะเบียนบริษัท ที่นี่เขาก็มีให้บริการนะคะ โดยราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 29,900 บาทต่อปีค่ะ Workwize มีบริการเสริมอย่าง Mailbox รับส่งจดหมาย และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมายเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มและขนมฟรีไม่อั้น ให้เติมพลังระหว่างวันจะกินมากน้อยแค่ไหนก็ได้เลย หรือจะเป็นห้อง entertainment ที่จัดเต็มทั้งโต๊ะพูลบอร์ดเกม หรือใครที่อยากดูหนังก็มีทีวีพร้อมใช้งานนะคะสำหรับใครที่ทำงานมาเหนื่อยๆทั้งวัน แค่ขอคีย์การ์ดจากพนักงานมา ก็สามารถพักผ่อนได้เลย เพราะเขามีตู้นอนให้พร้อมอยู่แล้ว ส่วนใครที่ขับรถมานะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถเลยค่ะ สามารถจอดได้ฟรีถึง 4 ชั่วโมง แถมที่นี่นะคะ เขายังเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง เอาใจคนทำงานดึกไปเลยทีเดียว สะดวกสบายสุดๆ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ WorkWize ค่ะ พื้นที่ทำงานสำหรับคนยุคใหม่อย่างเราๆ ไม่ว่าคุณจะต้องการออฟฟิศส่วนตัว พื้นที่ทำงานแบบแชร์ หรือว่าห้องประชุมที่ใช้ชั่วคราวนะคะ ที่นี่เขาก็มีให้ครบจบในที่เดียวเลยค่ะ แถมยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมาย รับรองว่าถ้าได้ใช้งานต้องติดใจแน่นอนค่ะ และถ้าใครสนใจอยากมาสัมผัสบรรยากาศจริงนะคะ สามารถมาได้ที่ WorkWize The Street รัชดาชั้น 3 เลยค่ะสำหรับวันนี้อันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ